สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำสปาหน้าเด็ก หรือ Baby Face Spa Baby Face Spa at Home พร้อมหรือยังครับ ไปเริ่มกันเลย อุปกรณ์ตามนี้ ไปล้างหน้าแล้วก็ซับหน้าให้แห้งนะครับ ผมล้างหน้าเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มทำหน้ากันแล้วนะครับ 2 หลอดนี้สีขาวคือ Pre-treatment สีฟ้าคือ Treatment นะครับ สีขาวจะใช้สำหรับ Detox หน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทา หลอดสีขาวไปที่หน้ากันเลยนะครับ บีบเจลหลอดสีขาวลงไปที่หัวสปานะครับ ผมเนี่ยก็จะบีบลงไปบนหัวสปาเนี่ย2ครั้งนะครับ ทาทาทาไปทั่วหน้านะครับ เราจะใช้เจลไปให้หมดหลอดเลยนะครับ พอเราทาครั้งแรกทั่วหน้าแล้วนะครับ เราก็บีบลงไปส่วนที่เหลือ ลงไปอีกครั้งหนึ่งไปให้หมดเลย แล้วเราก็ ทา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 เหมือนกันทาให้ทั่วหน้าเลยครับ ขั้นนี้จะเป็นการล้างสิ่งสกปรกออกจากหน้าเรานะครับ ครั้งแรกนะครับ แล้วก็ฉีด NAPCA ไปที่หน้านะครับ แล้วก็ฉีด ไปที่มือด้วย มือต้องเปียกนะครับ เพราะว่า เราจะใช้กระแสกัลวานิก นะครับ จากไฟกระแสไฟฟ้าจากร่างกายเรานะครับ มือต้องเปียกนะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง หน้าจอจะโชว์เลข1พร้อมกับเวลาที่ถูกเซตไว้ 2 นาทีนะครับ แต่หัวสปาที่คางแบบนี้เครื่องจะดังติดพร้อมทำงาน เริ่มที่ท่าที่1นะครับ ลากจากคางขึ้นไปที่แก้ม นะครับทำทีละข้างทั้งสองข้างนะครับ ลากขึ้นไปที่กกหูทั้งสองข้างนะครับ ข้างละ3ครั้ง ท่าที่2นะครับ ก็ลากจากโหนกแก้มขึ้นไปที่หางคิ้ว ท่าที่3ใต้ตานะครับ ยกขึ้นไปที่หางตานะครับ ทุกท่านะครับ ขึ้นหนักลงเบา ขึ้นหนักลงเบาสลับ ทีละข้างนะครับ พยายามเสยยกที่หางตาเราจะเป็นการยกกระชับหางตาเราได้ ระหว่างที่เราไถเครื่องอยู่ เครื่องจะดังติดติดติดแสดงว่าเครื่องยังทำงานอยู่นะครับ ผมก็จะทำท่าเดิมอยู่ ท่าที่ 4 ครับ ไถสิวเซียน แล้วก็ไถปีกจมูกนะครับ ท่านี้ทำให้ปีกจมูกเล็กลงนะครับ ท่าที่ 4 และ 5 นะครับ ยกบริเวณคิ้วขึ้น แล้วก็ซิกแซกลงบริเวณหน้าผากนะครับ ขึ้นหนักลงเบา ขึ้นหนักลงเบานะครับ ทีละข้าง ทีละข้าง อันนี้ก็จะทำให้แบบ เรายกคิ้วเราขึ้นได้นะครับ ในระหว่างที่ทำหน้าอยู่นี้นะครับ ก็สามารถเอา NAPCA เนี่ยฉีดลงไปที่หน้าได้อีกนะครับ ถ้ารู้สึกว่าหน้ามันยังไม่ฉ่ำพอนะครับ แต่ผมเนี่ยหน้าฉ่ำพอแล้ว ท่าที่ 6 นะครับ เป็นการไถกรอบหน้าให้หน้าเรียวมากขึ้นนะครับ ไถลงไปช่วง ต่อมน้ำเหลืองนะครับ ส่วนท่าที่ 7 ก็จะเป็นท่าของ บริเวณคอลงขึ้นมาที่คางของเรานะครับ พอหลังจากนั้นเราก็สามารถไถ บริเวณอื่นได้อีกนะครับ ถ้าเวลาเหลือนะครับ เพื่อทำความสะอาดดีท็อกนะครับ ผมก็ทำซ้ำทีนี้ มันก็จะดังตีดยาว แสดงว่าหมดเวลาครบเวลาดีท็อกแล้ว ก็ไปล้างหน้าได้เลย แล้วมาทำ step treatment กัน ล้างหน้าเสร็จแล้ว ต่อด้วยเจลทรีทเมนต์หลอดสีฟ้าเลยนะครับ เราก็จะใช้หมดหลอดเหมือนกันนะครับ บีบลงไปที่หัวสปาเหมือนกันเลย บีบลงไปที่ หัวสปาแล้วก็ทาให้ทั่วหน้านะครับ นี่ผมก็จะบีบประมาณ 2 ครั้งเหมือนกัน แล้วก็ทาทั่วหน้าให้ฉ่ำเลยนะครับ เจ้าเครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่ผ่านการจดสิทธิบัตรและจดเป็นเครื่องมือแพทย์ทั้งไทยและอเมริกาเรียบร้อยแล้วนะครับ บำบัดลงลึกถึงระดับยีนเลยนะครับ ผมชอบตรงที่มันสะดวกสบายไม่ต้องไปทำที่ร้าน แล้วก็ ฟินเวอร์เลยนะครับ หน้านุ่มยิ่งทำยิ่งหน้าเด็กหน้าเรียว ที่สำคัญนะครับ คิดเป็นค่าทำหน้าออกมาแล้วอะ ถูกกว่าเราไปทำหน้าที่ร้านอีกนะครับ แล้วบางร้านเนี่ยเขาก็มีเอาเครื่องตัวนี้ไปใช้ด้วยนะครับ เวลาเราไปทำหน้าเขาเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาใช้เครื่องอะไร เป็นพวกสถานเสริมความงามดังๆหลายๆที่เลยนะครับ ที่เอาไปใช้ ทาเจลทรีทเมนต์เสร็จแล้ว เราก็จะเริ่มทำหน้ากันแล้วนะครับ เริ่มจากฉีด NAPCA เหมือนเดิมเลยครับ ฉีดไปชุ่มหน้าเลย สดชื่นมากเลยครับ ฉีดตัวนี้ เสร็จแล้วก็ทำมือให้เปียกเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องเปียก ท่านี้ ท่าเดิม เหมือนเดิมเลย แล้วก็กดปุ่ม1ครั้งนะครับ ให้เลขที่หน้าจอเครื่องโชว์เลข2นะครับ อันนี้จะเป็นเลข2นะครับ เวลาจะถูกเซตไว้ที่ 3 นาที เป็นเวลาของการทรีทเมนต์แล้ว ตอนนี้เราก็ทำท่าเดิมเลยนะครับ 7 ท่าเหมือนกับตอนที่เราทำดีท็อกนะครับ พยายามให้เป็นการยกกระชับนะครับ ขึ้นหนักลงเบา ขึ้นหนักลงเบา หน้าก็ควรจะชุ่มนะครับ มือต้องเปียกนะครับ ถ้าหน้าชุ่มไม่พอ ก็สามารถเอา NAPCA สเปรย์ลงไปได้อีกนะครับอันนี้ผมก็จะยกกระชับตรงโหนกแก้มผมนะครับ นี่นะครับ ตอนที่ผมใช้เครื่องตัวนี้นะครับ ตรงร่องน้ำหมากของผมเนี่ยก็เริ่มตื้นขึ้น ตื้นขึ้น นะครับ หน้าผากผมเนี่ยเส้นที่ตรงหน้าผากเนี่ย ก็เริ่มลดลงลดลง เดิมเนี่ยผมไปฉีดโบท็อกมานะครับ โบท็อกเนี่ยปกติประมาณ 4-6 เดือนมันก็จะเริ่มหมดแล้วใช่ไหมครับ หลังจากที่ผมมาใช้ตัวเนี้ย ผมไม่ต้องไปเติมโบท็อกเลยนะครับ ตอนเนี้ย ตอนแรกมันก็เริ่มจะต้องเหมือนจะไปเติมแล้ว พอมาใช้เครื่องตัวนี้นะครับ เฮ้ย มันดีอะครับ ผมไม่ต้องไปเติมเลย หน้าผมเติมเต็มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ หน้าเด็กลง เด็กลง หน้าเรียวลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ชอบมากเลยครับ ทำไปจนครบทุกท่าเลยนะครับ บางทีถ้าทำไปจนครบแล้วเวลามันยังเหลืออยู่ เราก็สามารถทำท่าเดิมซ้ำกลับมาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของปีกจมูก แล้วก็ช่วงร่องน้ำหมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสิวเสี้ยนจมูก ตรงบริเวณปาก บนข้างบนริมฝีปากนะครับ ตรงนี้ตรง หน้าเรียวหน้าเรียวครับ กรอบหน้าถ่ายลงไปจนถึงช่วง ต่อมน้ำเหลืองนะครับ ขึ้นหนักลงเบา ขึ้นหนักลงเบา พยายามอย่าให้หน้าแห้งนะครับ ถ้าแห้งแล้วแบบว่าอาจจะเกิดการระคายเคืองหรือแสบได้นะครับ ถ้าแห้งก็เอา NAPCA ฉีดซ้ำลงไปให้ชุ่มๆเลยครับ ยิ่งทำยิ่งมีความสดชื่นนะครับ ผมก็จะทำประมาณอาทิตย์หนึ่ง2 ครั้ง นะครับ หน้าก็จะแบบว่าเมื่อไหร่ที่เรานอนดึกทำงานหนักมาหน้าเราก็จะไม่โทรมมากสักเท่าไหร่ก็จะดีมากเลย ครับ ชอบมากเลยครับ ยกอีก ยกอีก เครื่องนี้นะครับ สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ ถ้าใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อมาได้จากไลน์ใต้วิดีโอนี้นะครับ สังเกตนะครับ ระหว่างที่เราใช้เครื่องอยู่เนี่ย เครื่องจะดังตี๊ดตี๊ดตี๊ดแสดงว่าเครื่องทำงานอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่เครื่องดังตี๊ดยาวแสดงว่า หมดเวลาแล้วครับ ครบเวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ดังติดยาวแล้วครับ หมดเวลาแล้วครับ ผมจะไปล้างหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าหลังจากล้างหน้านะครับ ว่าจะใสแค่ไหน หน้านุ่มมากเลยครับ รอยคล้ำใต้ตาผมหายไปแล้ว เนียนนุ่ม หน้าเรียวขึ้นเลยทีเดียว ฟินมากเลยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อ้ออย่าลืม Subscribe แชร์ เมนไลค์ Maggie Freedom Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย